วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีครับ
ทำลาเต้
เป็นลาเต้แบบสูตร
original
original นะครับ ก็แค่น้ำเอสเปรสโซ่แล้วก็นมสด ใส่ลงไป
ค่ะ
กับน้ำกาแฟที่ 80 ml เหมือนกันเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็สำหรับใครที่ไม่ต้องการจะดื่ม ไม่ต้องการครีมน้ำตาลนะครับ ก็สั่งเป็นแบบลาเต้แบบ original แบบ ดั้งเดิมได้ ก็เป็นกาแฟสด ผสมกับนมสดนะครับ คือจริงๆเมนูนี้ก็เป็นเมนูแบบดั้งเดิมนะ มีแต่ของคนไทยนะฮะที่มาเติมนู่นนี่นั่น ส่วนผสมครีมนมข้นหวานอะไรประมาณนี้ครับ แต่สูตรดั้งเดิมจริงก็เนี่ยฮะแค่กาแฟกับนม หรือว่ากาแฟกับน้ำร้อน หรือว่ากาแฟ สดเปล่าๆก็จะเป็นเอสเปรสโซ่ประมาณนี้มาน้ำกาแฟเอสเปรสโซ่ฮะเรากดไปที่ 80 ml นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับ เราก็เปลี่ยนจาก เอาไปปรุงกับพวกรสหวาน เราก็ใส่แค่ นมสดไป เติมน้ำกาแฟลงไปก่อน น้ำแข็งก็ใส่ เติมน้ำแข็งหน่อยนะ เสร็จแล้วก็ นี่เลย ใส่นมสดลงไปเฉยๆเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราเติมฟองนมมันก็จะเป็นคาปูชิโน่แบบดั้งเดิมนะครับ แต่ว่าเราไม่เติมฟองนมเราก็ เทนมราดลงไปเลยนะครับ มันก็จะกลายเป็นลาเต้นะครับ สูตรแบบดั้งเดิมนะครับ ไม่มีรสหวานนะครับ ก็คือกาแฟเอสเปรสโซ่กับนมสดครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับเมนูนี้ ก็ ลองเอาไปทำดูนะฮะเผื่อกลุ่มลูกค้ามีหลากหลายนะฮะบางคนชอบหวาน บางคนไม่ชอบหวาน หวานน้อยอะไรประมาณนี้ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบรสหวานก็ ทานเป็นเมนู นี้ได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ ช่องคนทำกินนะครับ หรือว่าจะพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับสำหรับเมนู ลาเต้เย็นสูตรแบบดั้งเดิมก็ เรียบร้อยแล้วครับ ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ